สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะเรียนรู้กับครูเฟิร์นหน่วย เรารักษ์ชุมชน วันนี้จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องการดูแลรักษาชุมชนนั่นเองค่ะ เราจะสามารถดูแลรักษาชุมชนของเราได้ยังไงบ้างนะ ไปดูพร้อมๆกันค่ะ การดูแลรักษาชุมชนนะคะ เด็กๆก็อาจจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เวลามีกิจกรรมทำความสะอาดนะคะ หรือเด็กๆแค่ช่วยกันทำความสะอาดหน้าบ้านของตัวเองให้สะอาดเรียบร้อยก็ถือว่าเป็นการช่วยชุมชนแล้วค่ะ หรือจะเป็นการเคารพกฎระเบียบต่างๆนะคะ ซึ่งจะทำให้ชุมชนของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้ก็คือ การเว้นระยะห่างใช่ไหมคะ แล้วก็การใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ครูเฟิร์นอยากฝากก็คือไม่เผาขยะนะคะ เพราะว่าการเผาขยะนะคะจะทำให้เกิดมลพิษในอากาศนะคะ ซึ่งเราต้องใช้อากาศในการหายใจใช่ไหมคะ ดังนั้นเราไม่ควรเผาขยะนะคะ ที่สำคัญเลยครูเฟิร์นก็อยากจะฝากเรื่องการทิ้งขยะนะคะ โดยเด็กๆจะต้องแยกขยะให้ถูกนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าถังขยะที่ครูเฟิร์นนำมามีอยู่ 5 สีด้วยกัน ได้แก่ขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และก็ขยะติดเชื้อนะคะ แต่ละอย่างจะทิ้งต่างกันยังไงนะ มาดูเลยค่ะ ถ้าเราทิ้งขยะให้ถูกสีนะคะ ก็จะดีต่อสิ่งแวดล้อมและก็ดีต่อตัวเราด้วยนะคะ ก่อนอื่นครูเฟิร์นจะพามารู้จักถังขยะสีน้ำเงินนะคะ ถังขยะสีน้ำเงินจะเป็นถังขยะทั่วไปนะคะ ใช้ทิ้ง กล่องโฟม ถุงพลาสติก กระดาษนะคะ หรือกระดาษชำระนั่นเองนะคะ ซึ่งขยะพวกนี้นะคะ ก็ไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นอันตรายนั่นเอง 2นะคะ ถังขยะสีเขียว ซึ่งเป็นถังขยะที่ใช้ทิ้งขยะอินทรีย์ ขยะอินทรีย์มีอะไรบ้างนะ ก็อย่างเช่นนะคะ เศษผักเศษอาหารต่างๆนะคะ ผลไม้นะคะ เศษอาหารที่เรากินหมดแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งขยะพวกนี้ก็เอามาใช้ทำปุ๋ยได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นขยะถังสีเหลืองนะคะ นั่นก็คือขยะรีไซเคิลนั่นเอง ขยะรีไซเคิลนะคะ มีอย่างเช่น ถุงพลาสติก กระป๋องต่างๆนะคะ ขวดแก้วหรือขวดพลาสติกนะคะ ซึ่งขยะเหล่านี้นะคะ เขาก็จะสามารถเอากลับไปรีไซเคิลทำเป็นอย่างอื่น และเอากลับมาใช้ได้อีกนั่นเอง ต่อไปนะคะ ถังขยะสีแดงก็คือขยะอันตรายนั่นเอง มีอะไรบ้างนะ ก็อย่างเช่นนะคะ พวกถ่านรีโมทถ่านไฟฉายนะคะหลอดไฟต่างๆนะคะ หรือจะเป็นพวกสเปรย์ฉีดฆ่าแมลงนะคะ หรือสเปรย์เครื่องสำอางนะคะ เพราะพวกนี้นะคะจะต้องแยกทิ้ง เพราะว่าถ้าเกิดไปโดนความร้อนหรือโดนอุณหภูมิอื่นๆนะคะ เขาก็สามารถระเบิดนะคะ หรือเป็นอันตรายต่อเด็กๆได้นั่นเอง ต่อไปนะคะ ถังขยะสีส้ม ถังขยะสีส้มก็คือขยะติดเชื้อนั่นเองนะคะ ซึ่งขยะติดเชื้อนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากโรงพยาบาลนะคะเป็นขยะที่มีเชื้อโรคอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ต้องแยกทิ้งเพื่อความปลอดภัยของเรา อย่างเช่น หน้ากากอนามัยนะคะ ชุด PPE ที่คุณหมอใส่หรือนะคะ หรือว่าถุงมือนะคะแล้วก็เข็มฉีดยานะคะ ซึ่งขยะพวกนี้ต้องแยกทิ้งให้ดีนะคะ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อเรานั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการดูแลรักษาชุมชนง่ายๆที่ครูเฟิร์นนำมาฝาก เด็กๆทำได้ไหมคะครูเฟิร์นขอฝากนะคะ โดยเฉพาะการแยกขยะนะคะ ง่ายมากๆเลยและเด็กๆทำได้ด้วยนะคะ ฝากเด็กๆฝึกทำให้ติดเป็นนิสัยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูเฟิร์นก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ